เนื้อสิบบาทนี่ถือว่าถูกมากๆเลยครับผู้ชมครับ เอามาพอร้านขายหมูย่างเนื้อย่างนะครับ คุณผู้ชมครับอยู่ที่ถนนวิจิตรนครนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัด Sisaket นี่อยู่ตรงข้ามกับปั๊มคุณปู่นะครับ เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขาว่าพี่เขาขายตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน อ้าวสวัสดีครับ ครับขายขายตั้งแต่มือไหนถึงมือไหนครับเนี่ย
ขายทุกมื้อค่ะนอกจากนี้ตุลาจังสิได้หยุดค่ะ
บ่ตั้งบ่มีวันหยุดเลยบ่
บ่มีวันหยุด
อ๋อขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
สามโมงสามโมงเช้าแล้วแต่มื้อค่ะสามโมงเช้าไปฮอดบ่ายสอง
ฮอดบ่ายสอง
บางครั้งก็หมดค่ะบางครั้งก็บ่
อ๋อมันก็หมดแล้ววันต่อบ่ายสองก็หมดแล้ว อ่ามีหมูย่างแล้วก็มีหยังแน่ครับนี่ร้านเนี่ย
มีหมูมีเนื้อค่ะสมหมูสมเนื้อค่ะ
มีหมูมีเนื้อ สมหมูสมเนื้อก็มีนี่หอยอ้วนต้นอยู่นี่โอ้
ค่ะแบบดิบแบบสุกนี่ค่ะ
อันแบบดิบๆนี่ซื้อไปทอดเองไปย่างเองก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้ค่ะ
โอ้มีคนละครึ่งพร้อมตัวนั้น
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเป็นตาแสบครับร้านนี้ยังเนื้อแดดเดียวนะมันเขียนไว้
ค่ะ เนื้อแดดเดียว
โอ้ขายอยู่หมองนี้เขาเอิ้นถนนวิจิตรนครตัวเนาะ
ค่ะ
ขายตั้งแต่ประมาณเก้าโมงฮอดบ่ายสองบ่ครับ
ค่ะ
เราจอดอยู่หมองไหนเนี่ยหรือหมองนี้หมองเดียว
จอดมองนี้แล้วก็เขาคันบ่หมดกับเขาตลาดค่ะตลาดสดเฮานี่ค่ะ
ตลาดหมองไหนครับ
ตลาดสดอ้อมกกบักเขือค่ะ
โอ้แถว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 นั่นบ่แต่ว่าขันมาประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงมาหมองนี้เลย
แม่น ค่ะ มาหมองนี้เลยค่ะหอดบ่ายโมงครึ่งค่ะ
อื มครับมีหมูมีเนื้อเนาะ
ค่ะแต่เป็นมือบ่มือกับหมดแล้วค่ะ
อ้าว หมูนี่จักบาทครับแบบนี้
สิบบาททุกอย่างเลยค่ะ
พ่วงสิบบาทตัวนี้กับเนื้อนี่ก็สิบบ่ครับ
ค่ะสิบบาทค่ะ
เนื้อนี่ก็สิบบาทแจ่วเด้ครับ
แก้วกับสิบบาทค่ะพริกสดค่ะพริกสดปลาร้าต้มค่ะ
สมก็สิบ โอ้คือสิบบาททุกอย่างเลย
ค่ะสิบบาททุกอย่างเลยค่ะ
โอ้มาเลยครับคุณผู้ชมถ้าใครอยากมากินก็มาถนนวิจิตรนครนะครับ คุณผู้ชมนี่ อยู่ตรงข้ามครับปั๊มคุณปู่ในอำเภอเมืองจังหวัด Sisaket นะครับ ทางไป ตลาดท่าเรือที่ขายหอมแดงนะครับ คุณผู้ชมนี่พี่เขาขายอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามีเบอร์โทรบ่ครับคันลูกค้าโทรมาสั่ง เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์ห้าสองเจ็ดสามห้าแปดค่ะ
โอ้ โอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมสิมาลองซีมเมืองนะครับเนาะว่าหมูย่างเนื้อย่างเพิ่นสิแซ่บบ่อันดับแรกเนี่ยผมมากินเนื้อผมสิซีมเมืองเนื้อเลยอันดับแรกนี่แหละครับเพิ่นว่าสิบบาทครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิลองซีมให้เบิ่งเลยว่าแซ่บบ่ อืม มักได้กลมกล่อมครับคุณผู้ชมครับ อืม แค่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมครับ เนื้อสิบบาทนี่ถือว่าถูกมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ อยู่จากเมือง Sisaket นะครับทางไปผุนลาตลาดท่าเรือขายหอมแดงนะครับอยู่ พี่เขาสิจอดอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคุณปู่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองมันก่อน อืม ถ้ามีข้าวเหนียวอ่อนๆนี่เดี๋ยวสุดยอดกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะลองหมูปิ้งน้ำ
หมูตัวนี้ครับ
อันนี้เนื้อ อันนี้หมูครับเดี๋ยว
โอนไข่ตัวครับสแกนก็ได้
หลังจาก ลองเนื้อต้องลองหมูครับ อือหือแซ่บคนละแบบครับ หมูนี่สิหอมกินหมูครับคุณผู้ชมครับ อืม แต่ว่ารสชาติการหมักนี่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ อือหือ อืม สรุปว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ใครอยากมากินกับมาทางออกถนนวิจิตรนครสิไปพุ่นละไป ตลาดท่าเรือหอมแดงนะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคุณปู่ครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ